เคยด่าใครบ้าเหรอ แม่ผมเลี้ยงมาไม่เคยด่างี้นะมาตะคอกผมได้ยังไงเนี่ย
เหรียญกล้าหาญสองเหรียญ
โอ้โห เดี๋ยวมันถุยเหรียญกระเด็น อะไรดาวเดียวอะไรมั่วตัวหมดเนี่ย
กองร้อยแตกทัพเหลือผมคนเดียวทหาร สามพัน คนกองร้อยผมแตกทัพไปหมดแล้วแตกเลยหลงทิศกันทหารฆ่าศัตรูศัตรูของเราเหลือหนึ่งหมื่นนายผมคนเดียว
ไปสู้กันหนึ่งหมื่นนายอ่ะ
หลงอยู่ในป่าคนเดียว ผู้บังคับบัญชาเห็นคุณงามความดีกลับมาโดยไม่หลงทางนี่มอบให้เหรียญเหรียญไม่หลงทาง เหรียญฝั่งนี้สงครามเวียดนามสองพันร้อยสิบ
โอ้โหไปรบมาเหรอ
ทหารเพื่อนร่วมกองพันตายหมดเหยียบระเบิดเหยียบกับระเบิด ผมนี่ ผู้บัญชาผู้บัญชาการให้มา
ไปเหยียบกับระเบิดแล้วไม่ตาย
เหยียบกับข้าวของผู้บัญชาการ ต่อไปนี้ขอให้ทหารใหม่ฟังคำปราศัยในโอวาทของท่านผู้พันสันชัยเชิญครับ
โอ้
กลับบ้านมันถอดชุดมาไม่รู้ เชิญครับท่านครับ
เออเงียบหูหน่อย
ครับ เอา โอ้ย พอแล้ว
เชิญครับท่านครับ
ก็ผมขอเปิดงานฉลองทหารใหม่ ทุกท่าน จะได้พบกับการแสดงมากมายพร้อมแล้ว
โอ้อยากกินเลยงั้นน่ะ
เฮ้ย
จะจะเป็นระเบียบเยอะเหลือเกินแล้ว โอ้
แหมเล็งอยู่ตั้งนาน และขอเปิดงานณบัดนี้ ใจโย ใจโย ใจโย
เพื่อเป็นสิริมงคลกับทหารใหม่พอเราไปซื้อโคมาแล้วเป็นการไถ่โคแล้วเราจะปล่อยโค
โอ้ยปล่อยโคกระบือเหรอ
โคโยตี้
เฮ้ย